อะไร
อี่ป้อเป็นยังอ่ะ
เจ็บอ่ะ อะไร
อย่างป้อ
เจ็บ อีกอ่ะ
อีกอะ
อะไร
อี่ป้อเป็นยังอ่ะ
เจ็บ
อะไร อย่างอี่ป้อ
เจ็บ
เอา อีกอะเอามา เอา อีกอะเฮ้ย
อะไร อะไรเอาอย่างมาตายไอ้ป้อเนี่ย
โหกันนี่เนาะป้อเก้าสิบเก้า Herbal Body Cream ครีมนวดนาโนซึมลึกซึมไวซึมนานสี่สิบแปดชั่วโมง
โอ้ก็อี่ป้อมันต้องได้ปวดแล้วกันเนี่ย
แม่นสบายแล้วนะ
สบายแล้วป่ะอีปะเตะตะก้อเลย
ไป แม่มันต้องได้ปวดแล้วเข้ามามาปึ๊บปึ๊บ
เก้าสิบเก้า Herbal Body Cream ครีมนวดนาโน ซึมลึก ซึมไว ซึมนาน เมินถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง ช่วยได้ทุกๆอาการปวดเลยนะครับ ขอบคุณ เก้าสิบเก้า Herbal Body Cream ที่ทำให้ไอ้ไว้กับอีป้อ เล่นตะกร้อและทำกิจกรรมด้วยกันได้ ช่วยได้ทุกๆอาการปวดเลยเนอะครับผม